อ่านคักปานใดล่ะแม่
หมานอยู่หมานอยู่
บ่
สี่สี่หก
สี่สี่หกเลยบ่
ร้อยหนึ่ง จ้า
สามตัวตรงนี่นะ
จ้า
ป้าได้จากตำหนักอาจารย์
ได้สี่หกไปสั่งซื้อเพิ่นได้สี่สี่หกให้ใบหนึ่งใบละร้อย
โอ
เบอร์ทองเบ้อร์เงินน่ะนะห้าหมื่น
โอ้ ค่ะค่ะค่ะ
งวดหน้ามันจะเอาสี่
ป้าด
สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณแม่งวดนี้งวดนี้
มาแต่ไสก่อ
มาแต่สุวรรณจ้า
ป้าดได้ยินข่าวว่าโชคหมานบ่ค่ะ
สุวรรณภูมิ
จ้าจ้าสามตัว
สามตัวตรงคุณน่ะ
ได้มาจากไหนแม่สามตัวตรง
กะเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นให้สี่หกเนาะก็เลยสั่งเพิ่นเพิ่นก็เอามาให้มันมีสี่สี่หกก็เลยเอา
ค่ะ
แล้วก็หกหกสี่สองใบใบละร้อยแล้วมันถือมันก็เลยถือ
ค่ะ
ดวงดีอยู่หมานอยู่จ้าจ้า
ดวงดี
งวดนี้เอาหลายก็เก่านะแม่
จ้าจ้าแม่น
เห็นไปหลังงวดนี้จับได้ไป จับไว้ไป
จับไปแล้วเดี๋ยวเราออกมาเขาก็จองไว้แล้ว
ตัวนี้จับไว้ตัวใดแม่
โอ้จองตัวใดล่ะแม่
เอาเราให้ยังล่ะ
จับไว้แล้วตัวใดที่แม่จับไว้เห็นไหม
ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดบ่นั่นล่ะเจ็ดแปดนี่ล่ะเราให้มาก็จองไว้
อืมแสดง แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้
แม่นจองไว้แล้ว
ผู้เสืออาจารย์ตัวนี้
เสียอยู่เด้สองงวดอะเด้
แส
บ่เสียบ่มาไกล
บ่เสียบ่มาหาเราเด้
เพิ่นบอกว่าให้ตัดพร้อมแม่นบ่
จ้า
ก็เลยต้องเอาไว้ทุกตัว
แม่น
อันนี้แฟนพันธุ์แท้นะคะ
พัน
จนเรา
อาจารย์
แท้เด้พันแท้
ได้กราบขอร้องว่าบ่ตัดเนาะแม่เนาะ
แม่นเราบอกเราแม่นดีอยู่ก็
ค่ะ
เขาก็มักน้ำเนาะแม่นบ่คันคนบ่มัก
มีคนถือหลายอยู่ด้วยนะคะงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นเขาไปไปบอกเขาเขาก็เสียเขาก็ถือกน้ำอยู่
ค่ะ
จ้าจ้า
แม่ละผู้หนึ่งวันนี้คือสิเอามันหมาเนาะแม่เนาะเอาหลายๆเนาะ
หลายๆก็เจ้าเนาะ
จ้า ไปไหว้ปูจะไหว้ปูนะคะ
ค่ะ
เวียนซ้ายสามรอบ
อันนี้คือก่อนที่เจ๊ตังจะไปรำบวงสรวง
ถ้า ถ้า เอฟ ซี เฮ็ดตลอด
ค่ะ
เพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นถือนำพร้อม
จุดแรกเดินเข้ามาเนาะค่ะ
แต่เขา
เดินเข้ามาแล้วก็มาบูชา
อันค่ะค่ะ อันดับแรกเราลงนะคะ
ค่ะ
แอดมินของตำหนัก
ค่ะ
บูชาตามจิตศรัทธาเนาะก็จะมีธูปแล้วก็ดอกไม้นะคะพวงมาลัยพี่น้องเสร็จแล้วก็ไปจุดธูปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวียนซ้ายสามรอบ
ค่ะป่าเจ๊เจ๊ตังทำให้
ต่อด้วยคาถา
เอฟ ซีดูค่ะ
ใช่ใช่คาถา
ไป
บูชานะคะสามจบเนาะนะโมสามจบ
จุดมองกูมองอะไร
คุณแม่ไหวแล้วเหรอบ่แม่
จ้า
จุดไปถูก
จุดธูปแล้วแต่ว่าอันนี้ท่านได้จุดเลย
โอ้ ไปพี่น้องไปเวียนสามรอบน้ำเจตังเพิ่น
ทำให้ดูนะคะ ถ้าท่านไหนที่ไม่เคยมานะคะ มาครั้งแรก
มาครั้งแรกทำยังไงเจ๊ตังทำให้ดูค่ะพี่น้องไป
มาค่ะ อันดับแรกแล้วก็จุดธูปเสร็จแล้วแล้วก็
ธูป
เวียนซ้ายสามรอบ
เวียนซ้ายสามรอบ
อันเฮาเวียนนี่เฮากับใจเฮาก็ระลึกถึงเพิ่นตลอด อันนี้นะเฮาที่ขอสุขเนาะ
อ่ากายวาจาจิตตัง
อันของานเฮาก็ ยังเฮาต้องไปเอาบูชา
หังวันทา วันทาธิปดี ทิปทิเทวาปูเชเนกายวาจาจิตตังอหังวันทา วาจา ปูเชเนกายวาจาจิตตังอหังวันทา วันทาธิปดีทิเทวาปูเชเน ทิปดี หนึ่งรอบค่ะพี่น้อง เนาะ ได้หนึ่งรอบแล้ว อ่ะพี่น้อง สองรอบแล้ว ขอเอาเด้อพี่น้องเด้อขอเอาเด้อขอพรเอาเด้อ รอบนี้เป็นรอบที่สามพี่น้องขอพรเอาเด้อค่ะเด้อ ท่านไหนที่อยากจะได้โชคหรือว่าไม่มาไม่ได้ ขอพรเอาเนาะค่ะเนาะ
ต่อด้วยคาถาบูชาปู่นะคะท่านผู้ชม เป็น แอดมินช่อง YouTube สายโชคนี่
เออเลยเป็นญาติกันเลย
พ่อเล่าตลก
เพราะว่าเรา อยากอายุยืนเหมือนคนนี้ เก้าสิบสองปี
เก้าสิบสองปี
จะถูกกี่ใบ
อ๋อวันนี้
เก้าสิบสองปี
ครบเก้าสิบสองขออนุญาตนะคะคุณแม่
อ่าสัมภาษณ์หน่อย
ขออนุญาตถ่ายถ่ายทำนะคะ
โอเค
คุณพ่อสิไปใส่
ฮะ
พ่อไปใส่พ่อ
ก็เพิ่งมาเจอเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอาเฉพาะคน
ไม่ใช่เอาพ่อด้วยอ่ะ
ฮะ
เอาพ่อด้วยคู่กันไหนบอกว่าเป็นญาติกันแล้วจะ ไปไหนอ่ะ ไหนบอกว่าเป็นญาติกันแล้วจะไปไหน
เพิ่ง เจอกันน่ะแล้ว
พ่อแกเป็นคนตลก
คุณแม่มาจะใส่ค่ะแม่
คุณแม่มาจากปากช่อง
ปากช่อง
คุณแม่แกโชคดีนะแกโชคดี
อ้าวเหรอ แม่ ฟังเล่าวออกบ่ฟังอีสานออกบ่
ฟังออก
โอ้เราฟังออกอยู่ข่อยเว้าอีสานเด้อข่อยข่อยย่านข่อยไทยตกเล่าว
จ้าเอาที่
แม่
สะดวก
แม่ได้หลายปันไดวังหัน
ได้อะไร ได้อายุเหรอ
อะ เราคือว่าเราฟังออก
ไม่ได้
แม่ถูกมีโชคมากเท่าไหร่คะ
งวดงวดเมื่องวดเมื่อกี้ได้ได้โช
สามศูนย์ได้เท่าไหร่สามศูนย์
คไหมคะ
สามศูนย์ไม่ได้ได้อะไรอะ
พิธานอ่ะ
นิทาสามศูนย์ได้สองใบ
อ๋อ
อ๋อ
งวดงวดที่ออกสาม
อันนี้
ศูนย์
ตอนอายุเก้า
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดผ่านไป ได้สี่ใบ
ค่ะ
ได้อายุ
ได้อายุ
ปีนี้
แล้วมาแล้วมาทุกงวดที่ผ่านมาอ่าก็ว่าวันที่สี่ก็วันเกิดเนาะ พอดีนั่งรับโยเลอะไรอะไรเขาเรียบร้อยเต่าเขาเข้ามา
ค่ะ
เต่าเข้ามาตรงนี้ตัวตัวตะแค่นี้ มาพอเราหันไปเขาก็ชูหัวให้ แล้วก็เอาหัวยอบลง ก็เดินไปทางศาลพระภูมิ
ค่ะ
ศาลพระภูมิเสร็จเราก็เลยให้หลานไปจับใส่ถัง แล้วก็เลยเอาไปปล่อยเขาที่วัด
ค่ะ ค่ะ
ที่ซับม่วง แล้วเราก็เลยไปซื้อ
ซื้อตัวไหนคะ
ก็ได้สี่อะไรล่ะ เต่าสี่สี่เนาะ
ค่ะ โอ้คุณคุณแม่โชคดีมากเลย ได้ยินได้งวดนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้เข้ามาเก้าสองอะไรเมื่อกี้ซื้อเก้าสองไว้ใบหนึ่ง
อ๋อ หยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วเก้าสองใบหนึ่งเพราะว่า
เผื่อไว้งั้นไว้
ค่ะ
เผื่อมีโชคเราก็ทำบุญต่อ
เพราะว่างวดเก้าหนึ่งอายุเก้า เก้าสิบเอ็ดปีก็ได้สี่ใบ ปีนี้เก้าสิบสองก็เลยหยิบไว้ใบหนึ่งก่อนเผื่อมีโชค
เอาแค่เก้าสิบสองใบเนาะแม่เนาะ
เอาแค่เก้าสิบสองใบ เป็นปริศนาด้วยนี่เก้าสิบสองใบ
เราก็เลยเออลูกหลานมาเพื่อนลูกพามาก็เลยมากับเขา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมาเนี่ยเป็นครั้งแรกก็เลย เออ ขอพรจากท่านเนาะเพราะว่า
ค่ะ
เรามันคนบุญเนาะ
แม่มาครั้งแรกใช่ไหมคะ ตอนนี้รออาจารย์น็อตเนาะ
<laughs> ก็ถ้าลูกเขาพาอยู่เราก็อยู่ เพราะเราไปเองไม่ได้เนาะ
ก็รอเลยค่ะแม่ใกล้แล้วรอแป๊บหนึ่ง
มาแล้ว
เหรอ
เนาะ
สองโมงครึ่ง
ค่ะ ใกล้แล้วแม่ แป๊บเดียวค่ะ
เรามันคนชอบทำบุญเราก็ไปทั่ว
จ้า โอเค ขอให้แม่โชคดีนะคะ แล้วก็ให้
จ้ะ
เอฟ ซี ที่ได้ดูคลิปแม่คลิปนี้ ก็ให้ เอฟ ซี มีโชคกับแม่ด้วย ถ้าใครชอบอายุของคุณแม่ เก้าสิบสอง เนาะ เพราะว่าตอน เก้าหนึ่ง ก็ถูกเนาะแม่ ก็งวดนี้ เก้าสอง ก็ขอให้โชคดีเนาะ
จ้าก็เผื่อไว้
ขอบคุณค่ะจ้ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอพรเอานี้จำตอบ